อ๋อสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้จะพามา หาเลาะป่าครับเลาะป่านี่หาผึ้งเนาะ ผึ้งผึ้งโพรงผึ้งอะไร ผึ้งในป่านี่แหละครับ เดี๋ยวไปเลาะดูกันเนาะว่ามันจะเจอไหมเนาะ วันนี้มากันสองคนครับมากับนายพรานเนาะ นายพรานเขาชวนมาครับ ไปเดี๋ยวไปดูกันไปเลาะกันไปเรื่อยๆเนาะ ไปครับเลาะไปเรื่อยๆเนาะ เลาะไป มันจะเป็นป่าแบบนี้เนาะเป็นจะเป็น ป่าก็ไม่ไม่ใหญ่ครับ โอ้ เป็นป่าขาดเนาะ สภาพป่าเป็นอย่างนี้เลยครับ โอ้ ทุกคนครับตอนนี้มุดป่ามาเนาะ มุดป่ามา ตามผึ้งมาเนาะ ตัวนี้มันจะเป็นผึ้งในดินนะครับที่อยู่ในดินนะ เนี่ยครับ บินเข้าไปตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะต้องถางตัวนี้เคลียร์ออกก่อนเนาะนี่ครับ โอ้ ถ้าเรามาแล้วมาเจอผึ้งในดินก็ต้องเอาเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวจะถางเคลียร์ออกให้ดูเนาะ ว่ามันอยู่ยังไงแล้วก็ยังไม่รู้เลยว่ามันอยู่ยังไงครับ ถ้าจะรังใหญ่อยู่เนาะ ตอนนี้เตรียมอุปกรณ์ก่อน อืม ตอนนี้นะ เรามาเจอแล้วเนาะแต่ เจอผึ้งโพรงแล้วครับ แต่ว่าเราไม่ ไม่ได้มีอุปกรณ์มาก็เลยเตรียม มาเตรียมคบเพลิงก่อนนะตอนนี้กำลังเตรียมคบเพลิงครับ ไม่ได้ครับตอนนี้ ช่วงนี้ฝนตกไปใหม่ๆนี่ ไม่น่าไว้วางใจนะต้องทำคบเพลิงให้มันใหญ่ๆหน่อยนะ อ่าถางนะถางดูก่อนครับ ว่ามันขบินเข้าไปตรงนี้มันอยู่ยังไงเนาะอู้ มันอยู่หัวปวกหรือเปล่านะ ถางออกเลย หารู้ก่อนเนาะโอ้มันอยู่
ตัวคุณบอกว่า
<laughs> โอ้
นี่ที่ขวัญมันค่อยไหม
เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ทุกคนครับมันอยู่มันอยู่ในหัวปวกนี่เนาะ เนี่ยครับ เห็นไหมเนาะมันอยู่ มันอยู่ใน ในรูนั่นเนาะ ตอนนี้เสียมก็ไม่มีครับ เราจะใช้ไม้ขุดเอานะ อ๋อแล้วครับ อาจารย์โดนไปแล้วครับหนึ่งดอกครับ อืมแล้วมันต้องใช้ควันเนาะ ทุกคนเนาะ
รับตังค์ไว้
มองไม่เห็นเลยครับ เอาเห็นแล้วครับทุกคนเนาะ นี่ครับ มันอยู่ใต้หัวปวกเนาะ อยู่หัวปวกหลังเบลเลอร์เลยครับ นี่เลยครับ อ๋อ การเอาเลยเนาะ มันต้องใช้ควันครับ แม่มันเยอะเนาะ
มาขวัญมาคุยเนี่ย
บอกนะมึง อืม อย่างใหญ่เลยเนาะรังอย่างใหญ่เลยครับ โอ้โหเต็มยังเต็มเลยครับ อ๋ออย่างนี้เลยครับ จำเลยนะ นะ อย่างนี้เลยครับ กดเนาะ อย่างใหญ่เลยครับ เอา
พวกนี้มันหวาน
ไปแล้วเนาะนายพรานเนาะนายพรานโดนหนึ่งดอกเนาะ นี่นะ ได้เต็มถุงเลยครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด โอ้ เจ็ดชั้นนะเจ็ดแถวนะ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นน้ำหวานเนาะ น้ำหวานเต็มๆเลยนะ อืม ยอดครับ มาแล้วครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ ลากันไปเท่านี้เนาะถ้าชอบก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ อ่าในพานก็กินน้ำหวานไปเรื่อยๆนะ <laughs> มันยัดเต็มในอันนี้เลยเนาะ
ไม่ยัง
เดี๋ยวปัดบิ๊กมึง ไปครับนี่เนาะ แกมๆครับ
เน้นผักอันนี้ บานร้อนเลยเนี่ย
เลาะไปเรื่อยๆว่าจะมาหาผึ้งในต้นไม้ผึ้ง ผึ้งหลวงนี่แหละแต่ว่าไม่เจอนะเจอผึ้งอย่างนี้ก็เอาครับเอาเอาได้หมดนะครับ
ของเป็นผึ้งอย่างเดียว
อืมหวานหวานครับ ไปครับกลับบ้านกันตอนนะ ฝนก็เริ่มจะตกแล้วเนาะมืดๆครึ้มๆมาแล้วครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ได้สองขวดนะ นี่นะครับ น้ำน้ำผึ้งโพรงนี่มันจะไม่ไม่เข้มไม่เข้มเหมือนน้ำผึ้งใน น้ำผึ้งหลวงนะอันนี้มันเป็นพอในโพรงดินครับมันจะออกสีใสๆนิดนึงนะ ครับ